วันนี้เวลา 17:50 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของโรงเรียน ที่ดำเนินโครงการ To be Number One เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยจัดตั้งชมรม To be Number One ในปี 2555 มีกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ส่งเสริมให้สมาชิกได้แสดงความสามารถกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก โดยใช้สื่อดนตรีกีฬา ให้สมาชิกได้เข้ามารวมกลุ่มกัน กิจกรรมเด่นคือการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในรูปแบบพี่สอนน้อง และรวมพลังลูกผึ้งต้านยาเสพติด กิจกรรมต้านยาเสพติดเช่น กีฬาสานสัมพันธ์ต่อต้านยาเสพติด เต้น cover dance ห่างไกลยาเสพติด และ folk song ต่อต้านยาเสพติด ในปัจจุบันชมรม To be Number One ของโรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่มีผลการดำเนินงานดีเด่นของจังหวัด สำหรับศูนย์เพื่อนใจ To be Number One เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ให้บริการสมาชิก To be Number One เพื่อช่วยเหลือดูแลสมาชิกและพัฒนาสมาชิกให้มีคุณภาพ และมีความสุขในหลักการเพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง ภายใต้แนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ ทั้งจากการเรียนรู้ด้วยตนเองและการร่วมกิจกรรมพร้อมพัฒนาทักษะต่างๆ เช่น การควบคุมอารมณ์ การรู้จักตนเอง มีแรงจูงใจสามารถตัดสินใจแก้ปัญหาอย่างเหมาะสม และสามารถดำเนินชีวิตอย่างเป็นสุข จากนั้นทรงฟังการกราบทูลรายงานผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One จากผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นจังหวัด To be Number One มาตรฐานดีเด่นพร้อมเป็นต้นแบบ มีสมาชิก To be Number One จังหวัดแพร่ได้รับคัดเลือกเป็น To be Number One Idol รุ่นที่ 3 และรุ่นที่ 9 ชมรมแพร่ราม To be Number One ได้รับรางวัลชมรมดีเด่น ประเภทสถานประกอบการระดับภาค 2 ปีติดกัน พร้อมกันนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวให้แก่ตัวแทนเลขาธิการมูลนิธิ To be Number One ต่อจากนั้นพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกโครงการใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดแพร่ ซึ่งเคยติดยาเสพติด และปัจจุบันมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกเสพ เพื่อให้มีกำลังใจและแนวปฏิบัติตนให้สามารถเลิกเสพ และเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้ตลอดไป พร้อมทั้งพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ และสถานศึกษาต่างๆที่ไปเฝ้า ซึ่งปัจจุบันในจังหวัดแพร่มีสมาชิกอายุ 6-24 ปีจำนวน 110,630 คน คิดเป็นร้อยละ 92.6 มีชมรมในสถานศึกษา ชุมชน สถานประกอบการ สำนักงานคุมประพฤติ สถานพินิจและเรือนจำรวม 543 ชมรม มีศูนย์เพื่อนใจ To be Number One รวม 52 แห่ง โอกาสนี้ทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ทั้งนี้การดำเนินงานโครงการ To Be Number One ของจังหวัดแพร่มีภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนร่วมสนับสนุน สร้างเครือข่ายชมรมทุกประเภท ส่งผลให้เด็กและเยาวชนของจังหวัดแพร่เกิดค่านิยมที่ถูกต้อง มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่น เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง